ในปี 1989 มีนักเรียนคนหนึ่งชื่อแดนนี่ เขากำลังดิ้นรนกับเกรดที่เขาได้น้อย แดนนี่ ถูกติดต่อจากลัทธิหนึ่ง เขาบอกว่าสัญญาว่าจะช่วยเกรดของแดนนี่ให้ดีขึ้น เพียงให้ทำสิ่งง่ายๆ แต่เขาถูกหลอกมาเพื่อให้สร้างบางสิ่งบางอย่าง ในปี 2005 คุณได้ตัดสินใจไปที่โรงเรียนนั้นอีกครั้ง
โอเคนะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่ โรงเรียนที่เราก็เหมือนกับเราได้มาสำรวจแล้วนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราก็มากับแม่ไก่นะ แล้วก็ แม่ไก่ตัวเบิ่มเลยนะทุกคน แล้วก็ บักหูจืดนะทุกคน แล้วหยิบแฉลงไม่ได้ด้วย ไม่ใช่แฉลงดิ โคบา โคบา อันนี้โคบา หรือเราต้องไปเปิดประตูตรงนั้นก่อนวะ มันจะถึงจะได้หยิบได้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปลองดูกัน นั่นไงว่าแล้วว่ามันต้องเป็นแบบนั้นจริงด้วย <coughs> โอเคขายเรียบร้อยนะทุกคน ไอ้หน้าจืดนี่ก็ยังยืนอยู่เหมือนเดิม ดูจากทรงแบบนี้จะออกใช่ไหม นั่นไงออกว่าแล้ว โอเคตอนนี้เนี่ยเรา ต้องไป เราต้องไปที่ห้อง น่าจะห้องนี้แหละ อ๋อ เราต้องเอาไอ้นี่แล้วมาเผาไฟก่อนฮะ นี่นะ น่าจะเป็น เศษไม้เปลือกไม้มั้ง เอามาเผาไฟ ห้องนี้แหละ ผมว่าห้องนี้แหละ เผาเลย เผาเลย น้อย อ้าว ฝนตกมาจากไหนวะ อ้าว โอเค เผาเสร็จแล้ว จากนั้นเราก็จะ ไปไหนวะ โอ้โหทุกคนดูดิ มีโต๊ะขวางเต็มเลย เฮ้ย เมื่อกี้มันตัวอะไรกันนะ ทุกคนเห็นไหม เมื่อกี้ ตัวเมื่อกี้ เห็นไหม โอเค เดี๋ยวเราจะมาเอาเปลือกไม้กันก่อนนะ เฮ้ย เอาเปลือกไม้มาวางไว้ตรงนี้ ผมทุกคนจะมองว่าผมเป็นคนเล่นเป็นนะ แต่ผมเพิ่งเข้ามาเล่นครั้งแรกเหมือนกัน <coughs> โอเค น่าจะเอาค้อน เอาค้อนไปทำอะไรอ่ะ เอาค้อนไปทำอะไร วัด เรามาเลยไม่ไกล อ๋อ ทุบตรงนี้ เยี่ยมเลย อันนี้จะเป็นตารางพิธีกรรม มีรายชื่อนักเรียนอยู่ อันนี้ต้องใช้ กุญแจ อันนี้อะ เสื้อผ้า ไหนดิ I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  3ตัว เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่มีอะไร อันนี้มีอะไร ตัว V 1ตัว น่าจะต้องเดี๋ยวลองกดด้วย ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ แล้วตัวเลขอะไรอ่ะ ตัวเลขอะไรวะ ไม่ใช่วะไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยทุกคนเหมือนตอนนี้ว่าแม่ไก่เราจะสามารถไขได้แล้วนะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยแม่ไก่เราโคตรฉลาดเลยเฮ้ย เฮ้ย วิ่ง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 โอ้โหแม่ไก่วิ่งมาแล้วว่ะโอ้โหวิ่งวิ่ง <laughs> ทุกคนแม่ไก่วิ่งโคตรฮาเลยเร็วกันวิ่งเอื้อโอ้โห วิ่งไปเป็นตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ย เอ้า เราเกิดใหม่ว่ะทุกคน อันนี้มันไม่มีกุญแจแต่ห้องมันล็อกอะเอาไงดี เดี๋ยวหรือว่าเราต้องกดตรงนี้นี่ไอ้กุญแจไอ้กุญแจเนี่ย เดี๋ยวลองให้แม่ไก่เขาลองไขดูนะว่ามาไหม อ๋อนี่กุญแจโผล่มาปึ๊บเลย ไปทุกคนเดี๋ยวเราเอากุญแจไปไขกัน ว้าว อันนี้น่าจะเป็นห้อง ฝั่งเนี้ยน่าจะเป็นห้องเรียนวิทยาศาสตร์ น่าจะใช่มีที่ใส่สารเคมีด้วย เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่สารเคมีตรงนี้ อันตรายครับผม ใส่เลยใส่เลย อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ ใส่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  ใส่เลย ใส่เยอะๆใส่เยอะๆเออ ใส่เยอะๆเลย ไปครับผู้ชม เดี๋ยว ใส่ ไปครับผู้ชม โอ้โหไม่โอ้โหตอนนี้ผมก็ไม่ไก่พยายามจะวิ่งเดี๋ยวให้แม่ไก่เขาใส่เดี๋ยวทุกคน อ๋อเอาสารเคมีมาพังตรงนี้ ละลายเหล็กออกนะครับผม แล้วก็
โน้ตบันทึกประสบการณ์ครั้งที่5ปีศาจไล่ฉันเข้าไปในห้องใต้ดิน ฉันล็อกประตูได้สำเร็จแต่ไม่รู้ว่ามันจะคงได้อยู่นานแค่ไหน ข้างล่างนี้มีสถานที่ประกอบพิธีกรรมอีกแห่งหนึ่ง ดูเหมือนว่าเขาจะปกป้องมันมากถ้าฟังอยู่จงระวัง
โอเคนะทุกคน เดี๋ยวเราจะ ทำการ แอบก่อนแอบเพื่อนแอบก่อนแอบก่อน เชื่อกูเร็วแม่ไก่อันนี้น่าจะเป็นศพโครงกระดูกนี้น่าจะเป็นศพของคนที่เข้ามาสำรวจก่อนเรานะเพราะมีกล้องที่พังอยู่ด้วย บนตัวมีรอย เฮ้ย ตอนนี้มาแล้ว มันมาแล้วทุกคน มันมาแล้ว เอ้ยไม่ไก่แล้วด้วยไม่ ตาย ผมตายทุกคน ผมตาย อ๋อ แม่ไก่ออกไปเลยปลอดภัยละ โอ้ศพผม แม่ไก่เตะขาผมกระเด็นเลยทุกคนโอ้โห กระเด็นเลย โอเค แม่ไก่เขาก็จะวิ่งลงไปที่หลุม เกิดอะไรขึ้น ทำไมยืนนิ่ง อ้าว เกิดอะไรขึ้น เกิดอีหยังขึ้นนี่ เกิดอีหยังขึ้น แม่ไก่ไปเร็วแม่ไก่ แม่ไก่ <laughs> โอ้โหแม่ไก่ โอเค ตอนนี้เราต้องรีบวิ่งไปนะผม วิ่งไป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  มีอะไรกัน อ้าวเราต้องหากุญแจมาไขประตูเนี่ยมีสีทอง สีทอง คุณแล้วก็สีเงิน เก็บแฉลงก่อนครับผมรู้ว่าจุดซ่อนกุญแจอยู่ตรงไหนนี่ทุกคน ไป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 เฮ้ย ทุกคนเมื่อกี้เหมือนเห็นตัวอะไรบางอย่าง ไอตัวนี้แหละผมมั่นใจว่าเป็นพวกนี้นะที่มันวิ่งตามอ่ะ ไป นี่เดี๋ยวกุญแจแล้ว เดี๋ยวสักครู่สักครู่ ฟาดไอ้ตามใช่ไหมเอ้านี่ฟาดเลย ไม่ไก่ไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยฟาด ไม่ไก่หายไปทุกคนโอเคเจ้าไก่นั้นหายไปแล้ว ว่าเดี๋ยวเราเอากุญแจทั้ง3อันเนี่ยไขอะไรนี้ได้ดีกว่า แม่ไก่มาละเดี๋ยว แม่ไก่มาละ ไปเพื่อนวิ่ง อุ๊ยอุ๊ยแม่ไก่ ช่วยกันตีกัน เฮ้ยเฮ้ยมาเลย
หากคุณฟังเทปนี้อยู่ ฉันรู้วิธีจะลบเจ้ามอแล้วคือการให้ไประเบิดแก๊สที่ห้องให้ครบ5 อัน
5อันเลยเหรอเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย
แกมาเพื่อทำลายฉันใช่ไหมล่ะ ให้แกทิ้งประตูแกมาและฉันจะวางปุ่ม power ให้ ฮ่าฮ่าฮ่า
พี่ทิ้งเพื่อนเหรอฉันจะไม่มีทางทิ้งเจ้าไก่หรือแม่ไก่นี่แท้ๆไปกันเลยแม่ไก่เราจะรีบไปกันแล้ว มันมาแล้วแม่ไก่ ไปฉันจะไล่ฟาดมันเลยแล้วโอ้โหฟาดมันเลยนี่เป็นไงล่ะเจอแรงปุ๊บหัวแตกเลย ดิ มาเลย เฮ้ยตรงนั้นทุกคนตรงนั้นมันมีมาดิ แม่ไก่เขาจัดการอยู่นะผม วิ่งเข้าไปเอาเขาเรียกไงเป็นกระบองเหล็กเหรอ ไม่ใช่นี่มันคือไม้เบสบอลเหล็กทุกคนมา เอาไปเลยแบบไอ้ทุบมัน นี่ยังไงนี่ยังไงไอ้เจอแบบไอ้เอามาดิมาดิทุบมันเลยทุบมันเลย เร็วแม่ไก่เร็วเร็ว รีบเข้าไปรีบเข้าไปเอา เนี่ยเครื่องนั้นอะแม่ไก่รีบเข้าไปดิ โอเคเดี๋ยวจัดการตัวนี้ก็ดีกว่าทุกคนนี่มาดิมาดิ เดี๋ยวเราจะปกป้องแม่ไก่กันดีกว่า โอเค รอแม่ไก่เขาทำเสร็จก่อนนะ ว้าวว้าวเหลืออีก4เครื่องเท่านั้น ไปทุกคน เดี๋ยวเราไปทำอีก4เครื่องกันดีกว่า เจอแล้วโอ้โหมันมา2ตัวมาโอ้ไม่ใช่2ตัวอีก3แล้วช่วยกันทุบ มาดิมาดิมาดิเป็นไง3 หนุ่ม 2เหรอทำอะไรไม่ได้หรอกเลือดผมเหลือน้อยแล้วว่ะทุกคน มาดิ ทุบมาดิ2หรือ3เหรอมาเน่ ไปแม่ไก่ไปทำ โอเคตอนนี้แม่ไก่เขากำลังทำอยู่นะทุกคนเดี๋ยวเราไปทำอีกเครื่องกันดีกว่านะ ช่วยแบ่งเบาภาระได้เยอะเลยแหละ อุ้ยแม่ไก่เขาทำเสร็จแล้วทุกคน เหลืออีก3เครื่อง อ๋อเหลืออีก2เครื่อง โอ้ไฟพุ่งออกมาเลย อุ้ยทุกคนไปทางไหนต่อน่าจะไปทางนี้แหละโอ้โห เอาแม่ไก่ไปแม่ไก่พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เอาเลย เอาเลยแม่ไก่โอ้ ไปเอาเลยนี่ฟาดไปไงล่ะ แป๊บนะทางไหนเนี่ย อันนี้ไปแล้ว อันนี้ไปแล้วเดี๋ยว วิ่งกันดีกว่าทุกคนเจอแล้วครับหน้าห้องนี้น่าจะเป็นห้อง โอ้โหผูกแขนมาชนะ มาเลยมาเยอะ เอามันเลยแม่ไก่โอ้โหแม่ไก่เขาไปทำอยู่เดี๋ยวผมช่วยจัดการฝั่งนี้ให้ เยี่ยมเลยแม่ไก่ เอาแม่ไก่ไม่เอามา อ่ะแม่ไก่เอาเลย เดี๋ยวฉันจะยืนถือกระบองเหล็กอยู่นี่แหละ ไป ทำเลยไม้เบ็ดวันเหล็กอ่ะ ที่ไม้เบ็ดวันเหล็กอยู่ ว้าวเหลืออีก1เครื่องเท่านั้น1เครื่องเท่านั้นเร็วแม่ไก่เร็วตามฉันมา ไม่ไง โอ้โหเยอะมากนี่ครับเครื่องสุดท้ายเจอค้อนพอดี มาเอาค้อนทุบพวกมันเลย ทุบมาเลยมาเลย มาดิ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 เจอค้อนทำแม่ไก่กูเหรอนี่ ทำแม่ไก่กูเอาเลยแม่ไก่ เชือกสุดท้ายแล้วแม่ไก่ โอ้ จะเกิดอะไรขึ้น อ้าวอุ๊ยแกพุ่งออก อุ้ยระเบิด อุ้ย อุ้ยไฟไหม้ ไฟไหม้เลย อุ้ยเราทำลายเจ้ามอได้แล้ว อุ้ยทุกคน เราทำลายมันได้แล้วไฟไหม้โรงเรียนครับ ไฟไหม้โรงเรียน
หลังจาก หลังระเบิดนั้นแดนนี่และมอก็ถูกทำลาย ไม่เคยมีใครพบนักสำรวจคนนั้นอีกเลย
อ้าวกูตายเลยเนี่ย อาจจะตายก็ได้นะเพราะว่ายังไม่เคยมีใครพบอะ ตายได้แต่แรงระเบิดนู่นนะครับก็ใครชอบแบบแต่เหมือนเดิมครับถ้าใครไม่ชอบแบบตระกูล Experience อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งและเลือกไปทั้งหมดด้วยนะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย